สวัสดีค่ะ วันนี้เตยจะพาทุกคนมาที่จังหวัดกระบี่ ซึ่งจังหวัดกระบี่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของภาคใต้ มีแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งมากๆเลยค่ะ และวันนี้เตยจะพาทุกคนมาสถานที่แห่งหนึ่ง รับรองว่าถูกใจทุกคนแน่นอนตามเตยมาเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่คลองหรูดนะคะ จังหวัดกระบี่นะคะ ตอนนี้เรามาพายเรือกัน ร้อนไหม
ก็ ยังไม่เท่าไหร่นะ
ที่นี่มีชื่อว่าคลองหนองทะเล ซึ่งชื่อเดิมคือคลองหรูด โดยอีกชื่อหนึ่งคือคลองน้ำใส ชาวบ้านที่นี่นะคะ เรียกติดปากว่าคลองน้ำใส แต่ที่กระบี่เนี่ยมีคลองน้ำใสเยอะมาก เพื่อไม่ให้สับสน ททท.เลยเรียกที่นี่ว่าคลองหรูด วงเล็บ คลองน้ำใส จะได้เข้าใจตรงกันว่าคือที่นี่ค่ะ
เราไม่กลัวดำ ไม่ดำทะเลเราจะมาดำที่นี่แหละ คลองหรูด
บริเวณนี้เขาเรียกว่าอะไรคลองน้ำใสใช่ไหมและทุกคนคือน้ำใสจริงๆ ใสมากใสแบบ กระโดดลงไปแล้วอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่คลองน้ำใสนะคะ กำลังเข้า
จังหวัดกระบี่
ใช่ค่ะ คลองน้ำใสเนี่ยอยู่ในส่วนของ คลองหรูดใช่ไหม คลองหรูดค่ะ ก็คือถ้าจะเข้ามาข้างในอีกอ่ะตอนเราพายเรือพายมาจากคลองหรูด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  คลองหรูดด้านนอก แล้วก็พายเข้ามาเรื่อยๆนะคะ จะเจอเป็นเหมือนอุโมงค์เนี่ย ก็จะเรียกว่าคลองน้ำใส ซึ่งตอนนี้เราก็ถึงคลองน้ำใสแล้วและก็จะเป็นจุดที่ ตอนนี้เป็นจุดที่ เขาให้จอดเรือและสามารถเล่นน้ำได้แล้วนะคะ ซึ่ง ตอนนี้นะคะเราก็ถึงบริเวณด้านในสุดแล้วน่าจะเป็นทางตันแล้ว ก็ เป็นจุดที่เขาเรียกว่าสระวังน้ำผุดนะคะ ซึ่ง มันจะเป็นแอ่ง โค้งๆแหละ แล้วก็น่าจะตันมั้ง ไม่มีทางไปแล้วก็ต้องวนออก ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นแอ่ง เป็นเขาเรียกว่าสระ บ่อน้ำผุด
วังน้ำผุด
วังน้ำผุดค่ะ ก็ มีน้ำผุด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 ออกมาตรงกลาง เดี๋ยวเราต้องเข้าไปอีกข้างในจะมีน้ำผุด ตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณที่น้ำใสมากมากเลย แล้วดูสิปลาเต็มเลย จริงๆด้านนอกเขามีอาหารขายนะคะ สามารถซื้อมาจากด้านนอกแล้วก็ มาให้ อาหารปลาข้างในได้
ที่นี่นะคะเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา และมีค่าเช่าเรือคายักลำละ 300 บาท นั่งได้ 1-2 คนไม่จำกัดเวลาค่ะ
กำลังจะบอกว่าพายเรือดี แม่งพายชนเฉยเลย
มันมองไม่เห็น
และที่นี่ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่เตยชอบมากๆด้วยค่ะ และ EP หน้าเตยจะพาทุกคนไปไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ